สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุ้งญ่ามาแชร์นะคะ ก็จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะแล้วก็อยากที่จะมารีวิวปีนี้ด้วย จริงๆเราทำคลิปนี้เสร็จไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ แต่วันเดียวกันมันดันเกิดเรื่องที่ทำให้ฉันแบบว่า เออ ยังไม่ทันจะข้ามปีเลย ฉันต้องใช้พระเดชแล้วหรออะไรเงี้ย เพราะว่าหมอดูบอกว่าปีหน้าจะปังมาก แต่ก่อนปังเนี่ย คือเธอต้องเรียนรู้ที่จะใช้พระเดชและพระคุณในการสู้กับเสือสิงห์กระทิงแรดนะคะ นี่ก็แบบว่า โอ้ ความปังจะมา โอเคได้เลย ฉันว่าฉันผ่านมาแล้วนะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ย คือเราฝ่าฟันกับมิจฉาชีพ ตั้งแต่พ่อเราเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหัวใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ครบหนึ่งปี anniversary เลย โอ้ ฉันผ่านมาแล้ว ปีนี้ฉันแบบว่าเป็นคนใหม่ ฉันรู้ทั้งด้านที่ดีที่สุดของคนและด้านที่เลวร้ายที่สุดของคน ดังนั้นฉันเนี่ยแหละพร้อมละสำหรับความปัง ทำคลิปจบปุ๊บ โอ้โห <laughs> โอ้โห เรื่องเกิดเลยค่ะ ต้องใช้ทั้งพระเดชแล้วยังไม่ทันจะข้ามปี ดังนั้นความปังแฟนหนุ่มที่ฮีลใจก็ต้องเข้าแล้วนะคะ ปีหน้า เพราะว่าเอ็มไม่ทันข้ามปีเลยเนาะ แล้วก็มีเรื่องข้ามปีอีกแล้วนะคะ วันนั้นเนี่ยมันทำให้เราอะยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คือจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมามันครบปีพอดีเนาะ เราให้คุณค่ากับความใจดีของคนมากเป็นพิเศษ คือเมื่อก่อนเราจะค่อนข้าง เวลาที่ใครมา criticize เราอะเราจะให้น้ำหนักกับมันเยอะมากๆนะคะ ว่า เอ้ย ตัวเรามีตรงไหนที่จะต้องปรับปรุงอีกไหม ต้องทำอะไรอีกเพื่อที่จะดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย เราจะให้น้ำหนักกับคำ criticize ของคนมากๆ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เราเรียนรู้ว่า จริงๆ ความใจดีของคนเราอะ มันสำคัญมากจริงๆนะ เออ ในเวลาที่เราล้มแล้วมันมีใครยื่นมือมาช่วยเราบ้าง มันมีใครให้กำลังใจเราบ้าง แหล่งพลังงานของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน พวกเนี้ยมันสำคัญมากจริงๆนะคะ ความใจดีของคนน่ะ เราเลยค่อนข้างให้น้ำหนักกับความใจดีมากเป็นพิเศษ ดังนั้นพอเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นอ่ะ เราเลยสามารถแยกแยะได้ว่า energy อันไหนที่มันใช่และ energy อันไหนที่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เป็นเรื่องที่ฉันจะต้องฟาดฟันต่อในปีหน้านะคะ ก็ยังไม่รู้ว่า สรุปแล้วอะไรจะยังไง เพราะว่าด้วยความที่เรายังไม่รู้ความจริงอะไรเนาะ เราก็รู้สึกว่าเราต้องหาความจริงก่อนนะคะ การ มีเขี้ยวเล็บเป็นของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะปีที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้คนที่ปกป้องเราจังเลย เราอยากมีแฟนที่เขาแบบ ปกป้องเราฮีลใจเรา เรารู้สึกเราอยากได้รับการปกป้องการใดๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นอ่ะ มัน remind เราว่าไม่ว่าแฟนเราในอนาคตเข้ามาเขาจะปกป้องเราหรือเปล่า เราอะต้องปกป้องตัวเองให้เป็นก่อน เราต้องมีเขี้ยวเล็บของตัวเองเป็นก่อน เพราะ อย่างเนี้ยสมมติถ้าเขาไม่ได้อยู่ใน position หรืออยู่ในภาวะที่จะปกป้องคุณได้ สุดท้ายคุณก็ต้องพึ่งตัวเองอยู่ดี เช่น เขาอาจจะป่วย เขาอาจจะเข้าโรงพยาบาลเหมือนอย่างพ่อเราอย่างเงี้ย เขาเกิดภาวะใดๆ แล้วเขาไม่สามารถที่จะ take action ตรงนั้นเองได้อะไรเงี้ย เราอ่ะก็ต้องมีเขี้ยวเล็บมากพอที่จะ take action อันนั้นให้เขาได้ ต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้อ่ะ เออ การปกป้องตัวเองเป็นก่อนอ่ะ มันสำคัญจริงๆนะทุกคน ดังนั้นอ่ะ เรารู้นี่คือเมืองไทย เมืองไทยคือเมืองพุทธ เราให้ความสำคัญกับการเป็นคนดีเหลือเกินในสังคมนี้อะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่าความดีของเราอ่ะ มันควรใช้ให้ถูกที่ถูกทางและถูกคน ถ้าใครก็ตามที่เขาไม่ได้ดีกับเรา หรือถ้าเขามีท่าทีอะไรบางอย่างที่แปลกๆกับเรา เราก็ควรจะมีวิจารณญาณมากพอที่ ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีขนาดนั้นกับคนแบบนี้นะคะ ก็ น่าจะเป็น บทเรียนครั้งใหญ่ แล้วก็เป็น challenge ในชีวิตที่เปลี่ยนเราไปเป็นคนละคนจริงๆ ปีที่แล้วอะในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราดีลกับมิจฉาชีพหรือใดๆระหว่างที่พ่อเราเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย เราค่อนข้างมีความกลัว ความโกรธ ความแค้นใดๆ คือฉันก็ accept มัน แล้วฉันก็นำไปใช้ในการที่จะแบบ ดำเนินเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มี drive ของมันในการดำเนินเรื่องใช่ไหม เราไม่ได้ play victim เราไม่ได้แบบ โอ๊ย ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน เราก็เลยใช้ความแค้น ความโกรธใดๆ drive มัน เพราะถ้าไม่ใช้พวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะคิดว่าตัวเราเป็นเหยื่อ ทีเนี้ยพอมันครบปีพอดี แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นพอดีเลย ฉันดีลกับมันได้ดีขึ้น อันนี้ขอรีวิวตัวเองนะ ฉันดีลกับมันได้ดีขึ้น ฉัน calm มากขึ้น ในภาวะที่ทุกคนเข้ามากดดันเราและพยายามพูดว่านี่คือ critical moment นี่คือคุณจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เรายังมีสติมากพอที่จะสังเกตการคนรอบข้างว่าอะไรเป็นยังไง สิ่งนี้ที่เขาพูดสมควรพูดไหม ในภาวะแบบนี้ สิ่งที่คนนี้ทำสมควรทำไหมในภาวะแบบนี้ อะไรทำให้เขาทำแบบนี้ เรามีการตั้งคำถามตลอดเวลากับ อันนั้น และเรากล้าพูดมากขึ้น กล้าที่จะถามมากขึ้น จะบอกว่าเราหน้าด้านขึ้นก็ใช่ มันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่พ่อเราให้เราอ่านตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่เราก็อ่านไม่จบนะ มันเป็นคำสอนของผู้หญิงคนหนึ่งว่าแบบในการที่ you จะ survive ในโลกใบนี้ you จะต้องมี thick face and black heart thick face ก็คือหน้าหนา คุณจะต้องหน้าหนา คุณจะต้องกล้าพูด เลิกแคร์สังคมหรือเลิกแคร์คนอื่นที่เขาจะ judge คุณยังไง คุณจะต้องกล้าพูดในสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆ อย่าเอาสายตาของคนอื่นมาตัดสินตัวเอง เรารู้จักตัวเราดีที่สุด ดังนั้นถ้าเราหน้าหนา เราก็จะสามารถ ignore สายตาของชาวบ้านได้ ignore การ judge ของคนอื่นได้ และเราก็จะเป็นตัวเราได้อย่างเต็มที่ นั่นคือหน้าหนา นั่นคือ thick face นั่นคือ benefit ของ thick face ส่วน black heart มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปใจร้ายกับใคร เราจะไปทำร้ายใครนึกออกใช่ปะ แต่เราจำเป็นต้องแยกแยะให้ได้ว่า สิ่งที่เรากำลังได้รับจากคนคนนี้หรือเหตุการณ์นี้เนี่ย มันคืออะไรยังไง บางทีอะเราไป expect ว่าเขาเนี่ยจะต้องจิตใจดีมีเมตตาสิ เขาจะต้องแบบนั้นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรามองข้ามในความเป็นจริงหลายๆอย่าง คนเราบางทีเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น และถ้าคนเราถ้ามันจะเลวมันเลวได้อีก มันเลวได้สุด คุณต้องรู้อะว่าตอนเนี้ยคุณกำลังดีลกับอะไร และคุณต้องกล้าที่จะใจดำมากพอ ในเมื่อเขาไม่ได้แคร์เราเลย เราจะแคร์เขาเพื่อ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม มันคือกระจกอะ reflect กันไปมา เราจำเป็นต้องมี skill นี้เพื่อใช้ในการปกป้องตัวเองและคนที่เรารักถูกปะ อย่าคาดหวังให้ตัวเองอะเป็นคนที่ดีพร้อม เป็นแบบว่าชาตินี้ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยไม่ บางครั้งเราก็จำเป็นต้องฟาดในสิ่งที่มันจำเป็นต้องฟาด อย่างวันนั้นที่เกิดเรื่องขึ้นอะเรารู้สึกว่า เราไม่ได้รับการ treat ที่ดี ที่เหมาะสม เราไม่ได้รับคำแนะนำอะไรเลย ดังนั้นในเมื่อเขา treat เราแบบนี้ คุณ treat คนอื่นไม่ดีอ่ะ คุณเลิก expect ว่าคนอื่นจะ treat คุณกลับดีโอเคปะ และบางคนที่เขาอยากเป็นคนดีเหลือเกินอ่ะ เขาก็อาจจะ ไม่ว่าคนอื่นจะ treat ฉันมาไม่ดียังไงฉันคือคนดีและฉันก็จะต้องตอบกลับแบบดี It doesn't work in real world เว้ย เอาจริง ในหลาย ๆ สถานการณ์ความคิดแบบนี้มันจะเป็นกรอบให้คุณเสียเปรียบในอะไรบางอย่าง ดังนั้นคุณต้อง flexible มันเป็น skill ที่ถ้าเราไม่ผ่านเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็คงไม่มี skill พวกนี้หรอก ถามว่าขอบคุณเหตุการณ์แบบนี้ไหม ก็ขอบคุณที่ให้ skill เหล่านี้มา เพราะว่าคือเราอายุแค่ สามสิบ แล้ว skill ที่เรามีทุกอย่างเลยอะมันคือเราในทุกวันเนี้ย มันคือของคน age แบบ สี่สิบห้าสิบ ที่เขาผ่านเหตุการณ์อื่น ๆ มาแบบเยอะมาก ๆ อะไรเงี้ย เราคงไม่ได้มีภูมิความรู้หรือเราคงไม่ได้มี skill ในการดีลนี้ อย่างแบบ calm ขนาดนี้ ในวัยแค่นี้ถ้าเราไม่ได้ผ่านอะไรที่มันหนักมากๆอะไรเงี้ยเราคงไม่มี เราไม่อยากด่าใครณตอนนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เข้าถึง fact จริง ๆ มันยังไม่ได้คำตอบแบบจริงๆอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็ต้องหาคำตอบมาให้เราถูกไหม เขาต้องมีคำอธิบายพวกเนี้ยให้เรา เราเข้าไปดีลกับเขาและพูดกับเขาอย่าง calm อย่างแบบมีการยิ้มมีการแบบว่า เอออะไรอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการทำวิดีโอด้วยแหละ เพราะว่าบางทีเราเรียบเรียงคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องกันใช่ไหมแบบเดี๋ยวไปพาดพิงใคร เดี๋ยวโดนฟ้อง เดี๋ยวทัวร์ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการกลั่นกรองอะไรอย่างเงี้ย การคุยกับทุกคนอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากที่ใครก็ตามที่เข้ามาฟังนะคะ ก็มันเป็นการฝึกเราด้วย เมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งนะ การที่มาได้คุยกับทุกคนได้แชร์ มันทำให้เราแบบกลั่นกรองมากขึ้นว่าเราควรพูดและเราไม่ควรพูดอะไร เราควรมี action ยังไงกับเรื่องแบบนี้ เรื่องไหนที่มัน sensitive มากๆ เราควรใช้คำพูดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากที่เป็นพื้นที่ให้เราได้ฝึกในการพูดเนาะ แล้วก็ใครก็ตามที่เข้ามาฟังก็หวังว่าคุณจะ enjoy ในคอนเทนต์นะคะ <laughs> ซึ่ง skill เนี้ยเมื่อเราต้องไปดีลกับคนที่เขาเข้ามารับเรื่องของเราอะไรเงี้ย เราก็ได้นำไปใช้ตรงนั้น เออ เราคงไม่สามารถ control ตัวเองได้ดี จริงๆมันก็ไม่ใช่การ control นะ แต่มันคือแบบเหมือนเราฝึกจนเราเป็นไปแล้วอะไรเงี้ย เราไม่ได้ control อ่ะ เออ เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเราก็ฟาดเลยอะไรเงี้ยเหมือนกัน แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเราได้ process think it through อะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็มีการแบบว่า develop ไปกับมันอะไรเงี้ย มันก็มันก็คือตัวเราเหมือนมันเป็นตัวเราไปแล้วอะทุกคน เออ ก็ ก็ขอบคุณที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ให้เราได้ฝึกตรงนั้น ดังนั้น ในเมื่อฉันได้ฝึกตรงนี้แล้วเนาะ <laughs> แล้วหมอดูก็บอกว่าคุณต้องเป็นแบบนี้ก่อน ก่อนที่อะไรดีๆจะเข้ามา ก่อนที่แบบแฟนที่ฮีลใจจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็ฉันว่าฉันเป็นแล้วนะ เออ ดังนั้นอะไรดีๆก็ต้องเข้าแล้วแหละเนาะ ปีหน้านะคะ พรุ่งนี้ <laughs> ดีๆเข้ามาเลย เราคงไม่สามารถที่จะปิดคลิปนี้ได้อย่าง โอ้ สดใสแล้วปีหน้ามันจะฟ้าใหม่ทุกอย่าง บลาบลาบลา อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเรื่องที่ต้องดีลต่อ มีเรื่องที่ต้องรับมือต่อ มีเรื่องที่ต้องหาคำตอบต่อนะคะ แต่เราเวอร์ชั่นนี้ที่ดีที่สุดณตอนนี้ พร้อมแล้วสำหรับทุกอย่าง ไม่ว่าจะดีไม่ดีก็แล้วแต่ฉันเชื่อว่าฉันผ่านมันไปได้อย่างงดงามแน่นอน และเราก็ขอให้ใครก็ตามที่เข้ามาดูนะคะ ผ่านทุกเรื่องราวได้อย่างงดงาม อะไรก็ตามที่ไม่ดีอะทุกคนที่มันเข้ามา มันกำลังฝึกคุณให้คุณมี skill ในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมี เพื่อการ survive ในอนาคต ดังนั้นเราไม่บอกหรอกว่าจง appreciate มัน มันคือเรื่องที่ดีไม่ trust ในความรู้สึกของตัวเอง เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกไม่ดี ก็ ก็รู้สึกไม่ดียอมรับมัน แสดงมันออกมา ใครที่ทำไม่ดีกับเรา เขาก็ต้อง deserve ที่จะได้รับในสิ่งที่มันไม่ดีกลับไป อย่าคิดว่า โอ้ เราจะต้องเป็นคนดี เขาทำไม่ดีกับเรา เราต้องเป็นแม่พระ เราต้องฝึกขันติ มันแค่เปิดช่องให้คนเอาเปรียบคุณเท่านั้นแหละ อืม ก็หวังว่าทุกคนจะเรียนรู้แล้วก็ develop ไปด้วยกันนะคะ เติบโตไปด้วยกันเนาะ เราก็มาแชร์ในสิ่งที่ สิ่งที่ <laughs> เรากำลังเจอ เราผ่านมาแล้ว และเราก็กำลังเจอ และเราก็ดีลกับมันอย่างแตกต่างด้วยอารมณ์ที่แตกต่างนะคะ ถามว่ามันมีผลกระทบไหม มันมีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่เราดีลกับมันได้ดีมากขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะค้นพบเขี้ยวเล็บของตัวเองนะคะ แล้วก็อ๋อ อีกอย่างหนึ่งการตั้งคำถามเยอะๆเนาะ ในทุกๆสถานการณ์สำคัญจริงๆนะคะ การมี critical thinking เนาะ เป็น skill ที่จะพาคุณรอดในทุกๆสถานการณ์จริงๆ ก็เอามาแชร์เนาะ เผื่อว่าใครต้องเจอในสถานการณ์ที่อะไรก็ไม่รู้ที่มันสมควรเกิดขึ้นกับเราหรอ ถ้าคุณมี skill critical thinking มันก็จะช่วยคุณได้เยอะนะคะ ในสถานการณ์แบบนั้น มันจะช่วย calm คุณ มันจะช่วยดึงคุณออกจากภาวะกดดันได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ก็มาแชร์เท่านี้ ขอให้ค้นพบเขี้ยวเล็บเป็นของตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ไปแล้วนะคะ เจอกัน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ บ๊ายบาย